ก็เริ่มต้นมาจากการไปดูงานเกี่ยวกับเรื่อง เทคโนโลยีพลาสติกบ้าง เพื่อจะมาทดแทนสิ่งที่มันจะชดเชยไป แล้วก็เทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่อง โซลาร์เซลล์ LED Clean Energy เนี่ย เราก็มีแนวคิดมาจากว่าทำยังไง ให้ลดมลภาวะได้เยอะที่สุด แล้วมันก็ได้ว่า พลังงานเหล่านี้มันเป็นพลังงานที่เราไม่ต้องซื้ออะ อย่างที่หนึ่งนะฮะอย่างที่สองนี่คือว่า ใช้แล้วมันไม่มีวันหมด คือทางอาจารย์เนี่ยเขาก็เปิดโลกทัศน์ให้เราได้เยอะนะฮะ ผมเนี่ยมันเหมือนกับมีทักษะ แต่ ไม่มี basic อาจารย์เขา มาบอก basic ว่าถ้า you จะทำอย่างนี้นะ you ต้องทำ1 2 3แล้วพอเราทำตามที่แกให้ข้อมูลมาเนี่ย การทำงานมันก็เลยก้าวกระโดดไปเรื่อยๆพอเราได้ topic มานะฮะ เราไปตั้งให้แก แกก็หาข้อมูลเกี่ยวกับ งานวิชาการมา คราวนี้เราก็จะไปหาเกี่ยวกับ real production มา แล้วก็มาจูนกัน มันก็จะทำงานได้เร็วขึ้น อยากให้มีกิจกรรมเนี้ยไปตลอด อย่าได้หยุดนะ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยองค์ความรู้เขาได้มาจาก Google แต่ใน Google เองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้หมดทุกอย่าง บางอย่างก็เฟกก็มี เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งมองว่าอาจารย์เนี่ยส่วนสำคัญคือถ้าเขาได้ศึกษาจริงๆแล้ววิเคราะห์ แล้วมาบอกเป็น concept ให้เรา เราสามารถจะต่อยอดตรงนี้ไปสู่การทำงานจริงได้การทำ Clean Energy เนี่ยหรือว่าผู้ประกอบการที่มือใหม่ ซึ่งกำลังจะเริ่มสตาร์ทมาเนี่ย ผมก็บอกว่าจริงๆเนี่ย ให้อาจารย์เขาช่วยปรึกษาเหอะไม่ว่าจะเป็นของ สภาอุตสาหกรรมเองก็ดีนะฮะของสสวก็ดี สวทชก็ดี เราถ้ามีโอกาสเราเข้าทุกโครงการ Long Life Learning ความรู้มันต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิต